โอเคครับผมกลับสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง Free to Play เช่นเคยนะครับผมและสำหรับคลิปนี้ก็ run ไปกับการ์ดเกม Summoner Master รุ่น OG เหมือนเดิมนะครับผมก็ตอนนี้หยุดอยู่กับซิลธาตุน้ำนะครับผมเป็นเผ่า Knight นะครับผม ชื่อของเขาคือMermaid Maiden Archer นะฮะผมก็ต้องบอกเลยว่ามีความเป็น Mermaid นะฮะแต่ห้อยท้ายด้วย Archer นะครับผมดูจาก artwork แล้วก็คือง้างธนูกันเลยทีเดียว ก็บอกตามตรงครับผมนะจุดนี้มาเติม Archer แน่นอนครับผมนะก็ดูจากทรงแล้ว น่าจะโหดมากๆนะครับผมเพราะว่าแอบดูภาพโดยรวมนะครับผมค่าพลังแล้วก็ในเรื่องของการโจมตี2 time ได้ด้วยนะครับผมดูดีมากๆเลยต้องเท้าความไปอีกนิดนึงครับว่า ชุด Archer นะครับผมเป็นชุด deck ที่ใช้ซิลตัวเก่าค่อนข้างเยอะนะครับผมต้องบอกว่าอย่างนี้เลย คอนเซปต์ในเรื่องของการเล่นเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวลองไปดูพร้อมกันดีกว่านะครับผมพร้อมกับการรีวิวตัวใหม่ไปเลยจ้าไปดูนะฮะ ก็แน่นอนครับตัวใหม่มาใส่สีไปเลยนะฮะผมไม่ต้องชั่งใจ <laughs> นะครับผมแอบเป็นตัวตีแน่นอนครับผมเป็นซิล MP ค่าไล่3นะครับผมค่าโจมตี2นะฮะผมเป็นซิลเลเวล2เท่านั้นนะครับผม Attack 11 Defense 11 Speed 4ครับผม มีท่ารวมร่างครับรวมร่างกับ Knight ครับ1ใบเท่านั้น Attack จะเป็น 14 การโจมตี2 time แล้วก็จ่าย MP เพียง 2 หน่วยเท่านั้นนะครับผม Ability ครับผมเข้ามามี Name Archer ธาตุน้ำเลเวล3นะครับในสนามเราสามารถให้ซิล1ใบติดกุญแจนะครับผมแล้วก็ freeze curse 1 turn นะครับผมจากจุดนี้ก็ยิง freeze ได้ตอนเข้ามานะครับผมแล้วก็ ability ถัดมาครับบอกว่าเมื่อการ์ดใบนี้โจมตีซิลทุกใบฝ่ายตรงข้ามค่าพลังลบ4ตาม Name Archer level 3ในสนามเรา1 turn ยกเลิกโดยซิลไม่ได้ อันนี้คือแรงมากนะครับผมต้องบอกเลยว่าจาก list ที่ผมดูเนี่ยคือเลเวล3เนี่ยค่อนข้างมีหลายใบนะครับผมและอยู่ๆลงไปตีเนี่ยมีแค่3ใบในสนามก็คือ4ปลื้ดนะครับผมลบ4 32กด12อสนาม คือถ้าไม่ใช่ rune นะครับผมถ้าไม่ใช่พวก Attack Rune เนี่ยโดนลบกันไส้ไหลเลยนะครับผมตามสภาพนะฮะ มี skill ด้วยครับบอกว่า DY สัญลักษณ์ธาตุไฟ1ใบนะครับผมสูญเสีย ability 1 turn นะครับผมและการ์ดใบนี้ Attack บวก3มานัน turn นะครับผมจ่ายได้แบบ Interfere 2 MP นะครับผม2ครั้งต่อเกมยกเลิกไม่ได้จากจุดนี้ก็ไว้ยิง DY ไฟนะครับผมอะไรที่จะเป็น DY ไฟบ้างนะฮะหลักๆก็คงจะเป็นเซราฟเนาะที่เห็นกันนะฮะตอนนี้เกมแบบค่อนข้าง tier ค่อนข้างสูงนะครับผมนะจากจุดนี้ก็เป็นตัวขัดได้ดีเลยนะครับผมตามสภาพครับผม หลังจากนั้นก็เป็นHoly Knight Radiant Archer Angel นะครับผมคนที่เป็นซิลใบเก่ามากเป็น promo เก่านะครับยังไม่ติด10บวกกันเลยทีเดียวนะครับผมเป็น DY เป็น Knight Level 3 MP ค่าได้3ค่าโจมตี2 Attack 9 Defensive Speed 4นะครับผมในหมวดของท่ารวมร่างนะครับผมสามารถรวมร่าง Name Archer บวกน้ำเนี่ยพลังสูงสุดจะอยู่ที่ 11 นะฮะโจมตีได้ 3 ครั้งนะครับผมแล้วก็จ่าย MP ค่าโจมตี 3 หน่วยนะครับผม Ability ครับผมเป็นรูปแบบยุคเก่านะฮะผมบอกว่าผู้เล่นทุกคนนะครับผมไม่สามารถไล่การ์ดที่มี MP ค่าไล่0นะครับผมค่าไล่เท่ากับ0นะ และไม่สามารถสั่งการการ์ดทุกใบในสนามนะครับผมและในมือที่มี MP ค่าใช้ skill 0ใช้ skill ได้นะครับผมในสนามทำงาน2บวก1นะครับผม ก็เป็นการขัดการ์ดเลยนะครับผมที่มีค่าไล่เท่ากับ0หรือค่าใช้ skill เท่ากับ0นะครับผมห้ามสั่งการนะครับผม Ability ถัดมาครับบอกว่าการ์ดใบนี้นะครับผมบวก Attack ตามจำนวน Knight หรือ DY นะครับผมธาตุน้ำใบอื่นในสนามฝ่ายเรานะครับผมก็จะบวก1 1 1 1 1 1นะครับผมตามจำนวนของ Knight และ DY ธาตุน้ำใบอื่นนะครับผมAbility ถัดมาครับบวกพลังเหมือนกันการ์ดใบนี้บวกพลังตามจำนวน Name Archer ธาตุน้ำใบอื่นที่ชื่อไม่ซ้ำกันในสนามเรา การบวกพลังก็จะทับซ้อนกันไปอีกนะครับผมนะก็จะบวกพลังกันรัวกันเลยเลยทีเดียวนะครับผมลิ้นพัน <laughs> บวกพลังกันรัวๆไปเลยเออนะฮะ ability ถัดมาครับบอกว่า Name Archer ธาตุน้ำนะครับผมที่มีเลเวลตั้งแต่ 2 ขึ้นไปนะครับผม ในมือเรา MP -1นะครับผมและในสนามเรานะครับผม MP ค่าใช้ skill นะครับผมก็ลบอีกหนึ่งด้วยเหมือนกัน ในสนามครับ2บวก1เหมือนกันนะฮะณจุดนี้ต้องบอกเลยว่า มันทำให้ Archer นะครับผมค่าร่ายลดลงนะครับผมแล้วก็ค่าใช้ skill ในสนามเนี่ยลดลงด้วยนะครับผมก็คือดูดีดูดีไปเลยนะครับผมใช้ได้ครับทำให้ในเรื่องของการลงบอร์ดเนี่ยค่อนข้างเร็วขึ้นนะฮะ หลังจากนั้นครับผมก็จะเป็นตัว มิโรบิริ Archer อ่านถูกไหมไม่รู้ <laughs> นะครับผมเป็นอันนี้เป็น Knight level 3เหมือนกันนะครับผมเป็นซิล MP ค่าร่าย3ค่าโจมตี2 Attack 12 Defense 12 Speed 4แอบเป็นตัวยืนชนได้นะครับผมอยู่ในชุดเทราซากา2นะครับผมมีท่ารวมร่างครับรวมร่างใหญ่สุดเนี่ยก็คือรวมร่างน้ำเพียงหนึ่งใดเท่านั้นนะครับผม Attack จะเป็น 15นะครับผมส่วนอันที่2เนี่ยพลังจะเป็น 12 การโจมตีเป็นอจ่าย5 MP รวมร่าง Name Archer บวกธาตุน้ำครับผม Ability ครับล้วนๆเลยทั้งใบบอกว่าวิกทัศถ้ามี Name Archer อื่นในสนามเรานะครับผมก็แอบแบบว่า ตีจุดอ่อนได้นะครับผมสู้ด้วยจุดอ่อนไปเลยนะครับผม ability ถัดมาครับ Name Archer ธาตุน้ำอื่นฝ่ายเรา Attack บวก2 Defense บวก2เออ Attack บวก1 Defense บวก2นะครับผมเมื่อ Name Archer นะครับผมธาตุน้ำเลเวล2ขึ้นไปฝ่ายเราโจมตี เราสามารถจั่ว Mystic Card 1ใบที่ชื่อการ์ดใบนี้ทำงานเพียง1ครั้งต่อ sub ครับผมแอบใส่มาแค่2ใบครับเอามาไว้ตั้งโต๊ะเพื่อที่จะจั่ว Mystic เวลาเห็นเพื่อนตีนะครับผมตามนั้นเลยแล้วก็ buff พลังให้เพื่อนนะฮะ ใบถัดไปนะครับผมก็จะเป็น นากากิสะนะครับผมก็จะเป็นอะไรไม่รู้อ่านฟอนต์ไม่ออก Archer <laughs> นะครับผมจากจุดนี้ตัวนี้ครับทำให้ในเรื่องของการเล่น Archer เนี่ยไหลลื่นมากขึ้นนะครับต้องบอกว่างี้เลยนะฮะ ถ้าเลือกตีได้ก็ตีได้ครับ สามารถรวมร่างธาตุน้ำ2ใบ Attack 15 การโจมตี 2 ครั้งจ่าย MP 2 หน่วย อันนี้คือสูงสุดของท่าตีนะครับผม แต่ ability ครับ เน้นหนักไปในเรื่องของการ buff เกมซะมากกว่านะครับผมนะ ability บอกว่าเมื่อซิลติด Freeze Curse นะครับผมจาก Name Archer ธาตุน้ำนะฮะของฝ่ายเรา หรือ Name Archer ธาตุน้ำ อ๋อฝ่ายเราที่โจมตีนะครับผมสามารถร่ายฟรี Name Archer นะครับผมธาตุน้ำหนึ่งใบในมือเรานะครับผมที่ชื่อการ์ดใบนี้ทำงานเพียงหนึ่งครั้งต่อ sub จากจุดนี้เนี่ยถ้าติด curse นะครับผมหรือโจมตีนะครับผม โดย Name Archer ธาตุน้ำนะครับผมมันก็จะสามารถสเปรย์เพื่อนได้นะครับผม ability ถัดมาครับบอกว่า Name Archer ธาตุน้ำชุดเทอราสก้า1หรือ2ฝ่ายเรานะครับผมใบอื่น Attack บวก3 Defense บวก3นะจ๊ะ ก็โอ้ทำให้ชุดเทอราสก้า1หรือเทอราสก้า2เนี่ยเบ่งกล้ามตัวใหญ่กันบักเอกเลยนะครับผมตามสภาพเลย แล้วก็มี skill ด้วยครับบอกว่านำ Name Archer ฝ่ายเราที่ไม่ได้รวมร่าง1ใบนะครับผมในสนามขึ้นมือ แสดง Name Archer นะครับผมธาตุน้ำ1ใบในกองของเราขึ้นมืออีกแล้วนะครับผมก็คือกลายเป็นว่าเราดีดซิลธาตุน้ำเนี่ย Archer เนี่ย2ตัวเลยนะขึ้นมือในสนาม1ในกอง1นะครับผมจ่าย2 MP เท่านั้นนะครับผมไม่ interfere นะฮะที่ชื่อการ์ดใบนี้ทำงานเพียง1ครั้งต่อ sub นะครับผมนะก็ดูดีนะครับผมทำให้เราสามารถเนี่ยยกพวกขึ้นกลับมาเล่นได้ใหม่นะครับผมและตัวที่จะถูกยกบ่อยๆนะครับผมก็ต้องเป็นแอนตี้ซอง Archer Scout นะครับผม จากจุดนี้นะครับผม Knight level 2 MP ค่าไล่2ค่าโจมตี2นะครับผม Attack 10 Defensive Speed 4 จากจุดนี้ตีได้ไหมก็ตีได้เหมือนกันนะครับผมรวมร่างสูงสุด Name Archer บวกน้ำครับ Attack 15 ตี 2 ครั้ง MP 2 หน่วยนะครับผม แต่ความสามารถนะครับผมแอบเป็นตัวป่วนนะครับผม ability ครับผมเข้ามาสามารถแสดง Name Archer นะครับผมธาตุน้ำหนึ่งใบในกองเราไปวางไว้บนสุดของกอง ก็ มีเทคแอบเปิดแน่นอน นะ <laughs> ครับผมมี skill ครับบอกว่านำการ์ดใบนี้เข้ามาในสนามจากมือจากนั้นสั่งการ์ดใบนี้ทำให้ seal หนึ่งใบนะครับผมติด freeze curse 1 turn เมื่อมี Name Archer ธาตุน้ำใบอื่นในสนามจ่าย2 MP แบบ interfere จากจุดนี้ครับมัน freeze เสร็จนะครับผมแล้วก็เรียงกองด้วยนะครับผมถ้าสำเร็จนะลงมาเข้ามาในสนามได้สำเร็จนะครับผมตามสภาพเลย แล้วก็ถ้ามีเจ้า Archer ของตัวเมื่อกี้นะฮะเห็นการติด freeze curse นะครับผมก็จะสเปรย์เพื่อนฟรีจากมือได้อีกโอ้ก็เร็วนะครับผมบอกได้เลยว่าเร็วมากนะครับผมตามสภาพเลย ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นน้อง Archer Level 2นะครับผมอยู่ในชุดเทอร่าสกัน1นะครับผมจากจุดนี้ก็จะเป็น seal รุ่นเก่าเนาะโอเคครับผมก็คงไม่ได้ ability นะครับผมแต่ว่า ability เนี่ยทำงานค่อนข้างดีมากนะครับผม ability บอกว่า Name Archer ทุกใบฝ่ายเรานะครับผมยกเลิก skill ของ mage นะครับผมอันนี้ก็เอาไว้กัน mage โดยตรงเลยนะฮะ ability ถัดมาครับบอกว่าเมื่อการ์ดใบนี้โจมตีการ์ดใบนี้บวก attack ตามจำนวน mystic ชนิด PS นะครับผมในชายของเราจนจบ sub turn นะครับผมใช่ไหมใช่โอเค ในฝ่ายตรงข้ามไม่ใช่ของเรานะครับผมพอดีมองผ่านกล้องนะครับผมตัวหนังสือจะเล็กนิดนึงนะฮะโอเค skill ครับผม นำ seal ที่เข้ามาในสนามจากกองใน sub turn นี้ไปไว้ใต้กองการ์ด ถ้า seal นั้นเป็น mage นะครับผมนำไปยังชายแทนโอ้แรงนะครับผมเมื่อมี Name Archer นะครับผมธาตุน้ำใบอื่นในสนามนะครับผมจ่าย3 MP แบบ interfere คืออารมณ์แบบว่า Archer จะแกล้ง mage หนักมากนะครับผมต้องบอกว่าแกล้ง mage หนักมากนะฮะทุกใบฝ่ายเราเนี่ยก็คือยกเลิก skill ของ mage แล้วยังมี skill ในเรื่องของการเตะกลับใต้กองด้วยถ้าเป็น mage นี่เอาลงชายเลยคือแรงนะครับผมแรงมากนะครับผมแล้วก็มี skill ห้อยท้ายครับบอกว่าแสดง seal ใบบนสุดนะครับผม1ใบจากกองการ์ดของผู้ใช้ skill ถ้าเป็น Name Archer นำเข้ามาในสนาม ถ้าไม่ใช่นะครับผมนำไปวางไว้ใต้กองจากนั้น ถ้า seal ที่ถูกนำเข้ามาเป็นธาตุน้ำผู้ใช้ skill จั่ว mystic card 1ใบด้วยนะครับผมจ่าย3 MP คือจากจุดนี้บอกได้เลยว่า มันครบเครื่องจริงๆนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผมในเรื่องของการแบบเติมพรรคพวกก็ได้ขัดเกมฝั่งตรงข้ามถ้าเป็น mage นี่คือกระเด็นกันหมดเลยนะครับผมแต่ถ้าไม่ใช่ mage นะครับผมก็คือโดนกลับใต้กองได้นะครับผมก็แอบโหดเลยนะ ต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับผม ไปดูใบถัดไปนะครับผมก็จะเป็น Archer Vanguard นะครับผมตัวนี้ก็จะแอบเป็นตัว ใช้ ability นะครับผมในเรื่องของการหาพวกนะครับผมเข้ามาสามารถแสดง Knight หนึ่งใบในมือเราจากนั้นแสดง Name Archer นะครับผมธาตุน้ำที่ไม่ใช่ชื่อการ์ดใบนี้หนึ่งใบในกองเราขึ้นมือที่ชื่อการ์ดใบนี้ทำงานเพียงหนึ่งครั้งต่อ sub นะครับผมแต่แอบบินข้ามลายได้ครับมี ability บอกว่ามี Name Archer level 3 ในสนามเรานะครับการ์ดใบนี้ attack บวก1และโจมตีข้ามไปยัง defense line ได้ ก็ ถ้าจังหวะหลุดๆนะครับผมป่วนๆก็สามารถบินข้ามลายโฉบเฉี่ยวไปได้นะครับผมก็ดูดีนะ ผมมองว่าโอเคเลย แล้วก็จะเป็นน้องตัวจิ๋วนะครับผมเลเวล1นะฮะ จากจุดนี้ ability รุ่นเก่าครับยาวมากนะครับผมน้องไม่ใช่ตัวตีแต่น้องเป็นตัว sup แล้วก็เอาไว้ลองรวมร่างแน่นอนครับability บอกว่าตราบเท่าที่มี Named Archer ธาตุน้ำใบอื่นในสนามการ์ดใบนี้เข้ามาในสนามนะครับผมป้องกันการถูกทำลายจากการโจมตี1 turn นะครับผมอันนี้คือเทคตอนเข้ามานี่ก็คือป้องตีเลยนะครับผมห้ามโจมตีเอาน้องไปเป็นแท้งในช่วงต้นได้นะครับผมแล้วก็พอครบ1 turn ก็ใช้ ability ถัดมาครับบอกว่าตราบเท่าที่การ์ดใบนี้นะครับผมเป็น seal ใบรองรวมร่าง Named Archer ธาตุน้ำที่รวมร่างกับการ์ดใบนี้ attack +1และป้องกันการถูกทำลายจากการสวนกลับนะครับผมก็คือวิ่งตีไปกันสวนนะครับผมก็คือต่อให้แพ้พลังไม่ตายนะโอเคตามนั้นเลยครับผม ability ถัดมาครับบอกว่า เมื่อการ์ดใบนี้ขึ้นมือจากสนามนำการ์ดใบนี้ออกจากเกมจากนั้นเราจั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับผมจากจุดนี้ในช็อตที่แบบเราต้องการเติมมือแบบเร่งด่วนนะครับผมซึ่งบอกได้เลยว่าไม่เคยได้เติมนะครับผมเอาน้องไว้ลองรวมร่างเพียวๆนะฮะ มี skill ด้วยนะskill คือดีเลยครับผม seal หนึ่งใบในสนามติด Freeze Curse 1 turn นะครับผมถ้า seal นั้นเป็น mage seal นั้นติด Freeze Curse 3 turn แทน เมื่อมี Named Archer ธาตุน้ำใบอื่นในสนามจ่าย 2 MP คือจากจุดนี้ผมมองว่าโคตรดีเลยโดยที่แบบว่าใช้ skill โดยไม่ต้องรวมร่างคือน้องไม่ต้องไปเสี่ยงนะครับผมอยู่ๆก็ยืนยิงฟรีดปืดเลยฟรีดปืดเลยคือเก่งบอกได้เลยว่าเก่งนะครับผมตามนั้นเลยฮะแล้วก็จะเป็น3ใบสุดท้ายนะครับผมก็คือ Beast on the Ship นะครับผมก็จะเป็น seal ที่แบบว่า ตีได้ตีได้แน่นอนนะครับผมแต่ ability ก็จะแบบว่าแอบสเปรย์แล้วได้เปรียบด้วยนะครับผมเป็น seal level 3นะครับผม MP ค่าได้3ค่าโจมตี2 Attack 12 Defense 12 รวมร่างใหญ่สุดคือน้ำ2ใบ Attack จะเป็น 17 ตี 2 ครั้งจ่าย MP ค่าโจมตี 3 หน่วยนะครับผม ก็ ability ครับมี Knight ธาตุน้ำเลเวล2ขึ้นไป ฝ่ายเราใบอื่นในสนาม เมื่อ seal ฝ่ายตรงข้ามนะครับผมติด Freeze Curse จากธาตุน้ำฝ่ายเรานะครับผมสามารถร่ายฟรีการ์ดใบนี้จากนั้นจั่วการ์ดโอ้จั่ว Mystic Card 2ใบนะครับผมที่ชื่อการ์ดใบนี้ทำงานเพียง 1 ครั้งต่อ sub และ 3 ครั้งต่อเกมเท่านั้นนะครับผมตามสภาพฮะ ability ถัดมาครับบอกว่าเมื่อการ์ดใบนี้โจมตี seal 1ใบ Attack -2 Defense -2 ตาม Knight ธาตุน้ำในสนามและหรือในชายเรา1 turn คือเป็น Knight ทั้ง deck นะครับผมลบกันกระจุยกระจายนะฮะผมกาตามสภาพเลยนะ ก็ทั้งหมดทั้งมวลครับหลังจากที่อ่านมาแล้วเนี่ย deck Archer นะครับผมธาตุน้ำหลังจากที่ตัวใหม่มาเติมแล้วเนี่ยแอบมีการยิง freeze เพิ่มขึ้น มีการโจมตีลบพลังหนักขึ้นนะครับผมและเหมือนเดิมครับในเรื่องของการจั่ว Mystic เติมมือ seal ที่ใช้ในตัว deck เนี่ยมันสามารถเติมมือ Mystic ของตัวเองได้ ด้วยความสามารถของ seal และเป็น deck ที่ไม่ต้องอิน Mystic ใดๆเลยนะครับผมก็คืออยากจัด Mystic อะไรเล่นก็อยากดูเล่น Mystic อะไรที่เล่นกับ Knight ได้อะไรได้นะครับผมเล่นกับน้ำได้ อันนี้มันไม่ได้อินเลยนะครับผมเพราะว่ามันไม่ได้มีแบบว่าต้องไปล่า Mystic นั่นนี่เหมือน deck อื่นๆนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยตัว deck เนี่ยผมมองว่าเป็นอะไรที่ เล่นได้แม้แต่ ต่อให้เราเล่น Mystic ชุด Trinity ก็ตามนะครับผมนะก็จากสภาพเลยครับผม งดงามนะครับผมเอาเป็นว่าความสามารถโดยส่วนตัวนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่ามันดูดีมากนะครับผมแต่ถามว่าลองเล่นไหมคือเคยลองเล่นเวอร์ชันเก่าแล้วนะครับผมก็มีความแอบป่วนตั้งได้นี่ฝั่งตรงข้ามเลือกเล่นไปได้เลยนะครับผมประมาณนี้นะก็คือเกมมันจะค่อนข้างเร็วนะครับผมยิง freeze ยิง freeze แล้วก็วิ่งตีกันนะครับผมประมาณนั้นจากจุดนี้คือเกม freeze ก็เร็วขึ้นไปอีกนะครับผมตามยุคสมัยเนาะเพราะว่าการสเปรย์พวกในยุคใหม่ก็ค่อนข้างเร็วนะครับผมประมาณนั้นเนาะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้คงฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมผิดพลาดประการใดไม่ถูกใจใครยังไงต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมจุดประสงค์ของการทำคลิปนะครับผมขอแจ้งอีกครั้งว่าต้องการทำให้กับ เป็นไกด์นะครับผมให้กับผู้เล่นใหม่หรือแบบผู้ที่อยากลองกลับมาเล่นนะครับผมได้เข้ามารับชมนะครับผมเป็นแนวทางนั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมคงต้องฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมลาไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ